ชมสดวอลเลย์บอลหญิงไทยอิตาลีในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ก่อนดวลเดือดคืนนี้ถ่ายทอดสด ดูออนไลน์ช่องไหนแข่งกี่โมงเช็คได้เลย ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทย วี เอส อิตาลี วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ความคืบหน้าการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ประเภททีมหญิงในสัปดาห์แรกเตรียมเปิดฉากขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ สิบห้า ของโลกมีคิวลงสนามพบกับอิตาลีแชมป์เก่ารายการนี้และทีมอันดับสองของโลก แข่งขันกันในเวลา สามทุ่มตรง สถิติ Head to Head พบกัน ห้า ครั้งหลังสุดใครแพ้ชนะมากกว่ากัน วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกไทยแพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม เซต สองศูนย์ สองห้า หนึ่งสี่ สองห้า และ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกไทยแพ้อิตาลี หนึ่งถึงสาม เซต สามห้า สามสาม สองหนึ่ง สองห้า สองห้า สองเจ็ด และ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกไทยแพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม เซต หนึ่งสาม สองห้า หนึ่งเจ็ด สองห้า และ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันสิบเก้า วอลเลย์บอลมองเทรอไทยชนะอิตาลี สามถึงหนึ่ง เซต สองห้า สองศูนย์ สองห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองห้า และ ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า วันที่ แปด ตุลาคม สองพันสิบแปด วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก หนึ่งห้า สองห้า หนึ่งสอง สองห้า และ สิบห้าถึงยี่สิบห้า จากข้อมูลแสดงให้เห็นว่าทีมชาติอิตาลีมีชื่อชั้นเหนือกว่าไทยมาก พบกัน ห้า ครั้งชนะไทยไปแล้วกว่า สี่ ครั้งแถมทัวร์นาเมนต์ที่ไทยชนะไม่ได้เป็นแมตช์รับรองทางการของการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี ด้วย ซึ่งนัดที่ไทยชนะอิตาลีอย่างเป็นทางการต้องล่าสุดต้องย้อนกลับไปไกลถึงรายการเวิลด์กรังปรี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งไม่มีอีโกนูลงสนาม สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามพบกับแชมป์เก่า ทีมชาติอิตาลีในวันอังคารที่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูสดวอลเลย์บอลวันนี้ ทีมชาติไทยพบทีมชาติอิตาลี ดูวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่ ดูวอลเลย์บอลสดทุกคู่